สวัสดีครับผมวัยรุ่นโซนิกแดนอีสานมารีวิวโซนิกตัวใหม่แท้เอกสารครบโอนนะผมภาษีขาดเกินนะป้ายทะเบียนมีนะผม ชุดสีสวยนะผมคันนี้ ชุดสีจะสวยเลย มีรอยแค่ตรงนี้นะผม นอกนั้นสวยหมดไม่มีแตกไม่มีหักนะผม ยางหน้าหลัง เบิกให้ใหม่นะผมแล้วก็ซี่ลวด ขึ้นให้ใหม่ครับผม เครื่องฟิตใหม่นะ ลูกเดิมเปลี่ยนใหม่นะผม เชื้อ เปลี่ยนใหม่นะผม คาบู แดดนะ คาบูแดดครับผม ฟังเสียงกันครับ ตาติดง่ายเหรอ เครื่องเงียบๆระบบไฟติดหน้าหลัง เงียบๆเลยเครื่อง ไปหาอยู่มาจัดแล้วผม ป้ายทะเบียนมีนะผม ยางหน้าหลังเบิกให้ใหม่ซีลวดขึ้นให้ใหม่ชุดสีสวยครับผม เครื่องเงียบกริบเลย สนใจสอบถามได้รถอยู่หนองบัวลำภูครับมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วไทยครับผมมัดจำก่อนส่งนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับผม เครื่องดีนะผมไม่ดังไม่ควรนะเครื่องเงียบๆเลย